สวัสดีนะคะ ทุกคนกลับมาพบกับ Oilly Channel นะคะ ต้อนรับ Summer นี้นะคะ เมษาเมใจเนาะก็บอกว่าออยอะติดเสพติดการมาร์กหน้ามากๆ การมาร์กหน้าดียังไงนะ การมาร์กหน้าเนี่ยจะช่วยฟื้นฟูสภาพผิวหน้าเราได้ดีมากๆนะคะ สมมติว่าเราเนี่ยไปทะเลเอยหรือว่าสงกรานต์แบบนี้นะคะ เล่นน้ำตากแดดดำๆเนาะก็ฟื้นฟูผิวได้เร็วจริงๆเลยนะ ที่ออยแบบทดสอบนะก็คือการมาร์กหน้า เดี๋ยววันนี้นะคะออยจะใช้มาร์กหน้าของแบรนด์นี้นะคะ Lululun นะคะ แบรนด์นี้เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะคะ ที่เราใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยค่ะก็คือมาร์กหน้าตัวนี้นะคะ ซึ่งมาร์กหน้าของ Lululun นะมีหลายสูตรนะ แต่สูตรที่เราจะหยิบมามาร์กในวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นสูตรแรกนะคะ ก็Lululun Pure White นะคะ ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสดูมีออร่านะคะสำหรับสูตรสีขาวนะ สูตรสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นสูตร Moisturizing Balance นะ ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ช่วยปรับสภาพผิวนะ ส่วนสูตรสีฟ้านี้นะคะ ก็จะเป็นสูตร Deep Moisturizing and Anti Aging นะ ช่วยฟื้นฟูผิวแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ 3 สูตรนี้นะ ดีทุกตัวนะคะ ก็เลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวของเราณตอนนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบเป็นสายมาร์กหน้าแล้วก็ใช้ได้ทุกวันเลย แล้วสำหรับตัวอะจะใช้มาร์กทุกวันเขาเปิดเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นแผ่นมาร์กเรียงกันแบบนี้นะ วิธีการใช้นะคะ ก็ล้างหน้าให้สะอาดเนาะเช็ดให้แห้งแล้วก็มาร์กได้เลยไว้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาแต่งหน้าต่อนะคะ ก็ใน1ซองนี้นะคะ มีทั้งหมด7แผ่นนะ จะแต่งหน้าในธีมแบบสงกรานต์ส่งใจ แผ่นมานะคะ ก็จะมีความแบบนุ่มอะทำมาแบบมีตาหูจมูกปากเลย แผ่นมาเขาค่อนข้างมีความยืดหยุ่นได้ดีนะ แล้วก็มีความนุ่มไม่บาดผิวเลยเนี่ย หลังจากมาร์กแล้วเนี่ยนะคะก็จะทิ้งไว้ 5-10 นาที พอมาร์กเสร็จแล้วอะไม่ต้องล้างออกก็ได้นะสำหรับเวลาออยมาร์กหน้าใช่ไหมถ้าเกิดใครอยากจะมาร์กก่อนนอนอะไรเงี้ยมาร์กแล้วก็นอนได้เลย มีความเย็นผิวนะ ถ้าเกิดใครชอบความ fresh อะออยจะบอกว่าเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็เอามามาร์กมันจะค่อนข้างที่จะ fresh เย็นมากๆ เดี๋ยวจะมาลอกออกเลยลอกออกแล้วก็จะเห็นความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำแบบนี้เลยโอเคค่ะหลังมาร์กหน้าเสร็จแล้วนะคะ หน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความนุ่มมากๆ ตอนนี้เราก็เป็นคนหนึ่งนะที่เสพติดการมาร์กหน้ามากๆ มาหน้าของ Lululun นะคะเขาจะเป็นแบบสูตร 7 วันนะสำหรับสูตร 7 วันนี้นะคะเขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้มาร์กหน้าได้ทุกวันนะ ไม่รบกวนผิวนะ สามารถมาร์กได้ติดกัน 7 วันเลยนะคะสำหรับ 1 ห่อนี้นะคะ ก็จะมาร์กได้ 7 วันเลย วันนี้เนี่ย everyday look จะเน้นไปในความเบาผิวนะคะ ก็ถ้าเราเนี่ยบำรุงผิวหน้าดีแล้วนะ ก็สามารถแต่งหน้าตามได้เลย ใครที่จะแบบใช้ก่อนนอนก็ได้ หรือว่าจะใช้อย่างออยก็ได้นะคะ ใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้แล้วออยก็จะทาครีม ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็จะแต่งหน้าด้วยความ เร็วสูงนะคะ ไปในสไตล์แบบแต่งหน้ารับ Summer นี้นะ Summer นี้ก็ต้องแบบเป็นลุคส้มๆเนาะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะทาครีมกันแดดก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นกันแดดน้ำนมนะ เป็นสูตร test ของแบรนด์ฮอยเองนะคะ ก็จะเป็นแบบน้ำนม ตัวนี้เนี่ยมี SPF 50 PA บวกบวกด้วยกันเนาะ เป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะบางเบานะ แล้วก็ไม่หนักหน้าด้วยนะคะ ซึมลงผิวไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทิ้งคราบ ก็จะทำให้หน้าเนี่ยสว่างขึ้นมาหนึ่งระดับนะ ต่อไปของโจวีน่าตัวเก่านะคะ ก็จะใช้ตัวเก่า รู้สึกว่าตัวเก่าเขามีความแบบ
กี่ช่อง
โอเคดีอะ ถ้าเราบำรุงผิวหน้าดีแล้ว จะแต่งหน้ายังไงก็ติด ถ้าช่วงไหนที่แบบหน้าแห้งๆ แต่งยังไงก็ไม่ติดจ้า เดี๋ยวออยจะใช้แป้งก่อน ตัวนี้จะเป็นแป้งของ 4U2 ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นของซูเปอร์มัมนะคะ มาใช้สีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยใช้สีเดิมทาใต้ขอบตา เราก็จะใช้สีนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้ palette ตัวนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อมองแรงนะ เราก็จะทำการ shading หน้านะคะ ด้วยแบรนด์จีน เราจะใช้ shimmer เมื่อกี้ สีนี้นะคะ ของซูเปอร์มัม ถ้าสมมติว่าเวลาที่เราทาแล้วมันชัดเกินไปอะ เราจะทำยังไงอะ ก็ให้เอา แป้งนะคะ ทุกคนมาปาดทับเลย เราก็จะใช้ของ AR Pro นะ เราจะทำไฮไลท์ที่จมูก นะ งั้นคิดว่าก็จะยึดสไตล์เดิมก็คือปัด ก็จะดัดขนตา กรีดอายไลเนอร์ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกรีดอายไลเนอร์แบบ ยาวๆ หางยาวๆนะ อันนี้จะเป็นของคุยคามินะ เป็นแบรนด์จีน วันนี้แบบแต่งหน้าแบบเพชรมากแล้วก็ขนตานะออยจะใช้ของมองแรงเหมือนกัน ต่อมาปากนะคะโดยเราจะลองใช้ของ U นะ Beauty Nipple Cream ก็คือเป็นกลอสที่เปลี่ยนสี อย่างสุดท้ายสำหรับการแต่งหน้าลุควันนี้ก็คือไฮไลท์ โดยจะใช้ของ Maybelline ทาตรงข้างในปากนะ คือรู้สึกว่าข้างนอกมันจะนูดเกิน ถ้าเกิดใครอยากให้เพิ่มความฉ่ำของปากนะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ for you too ตัวนี้จะเป็นสี MT 07สำหรับลุค Summer วันนี้นะคะ เสร็จแล้วจ้า ก็สำหรับใครที่อยากได้มาร์คของ Lululun นะคะ เดี๋ยวออยจะทิ้งลิงก์ใต้ description box นี้นะคะ ก็ไปสั่งซื้อได้ที่ Lazada นะ ใน1ซองนะคะ มีทั้งหมด 7 แผ่นด้วยกันนะคะ ก็สำหรับ 7 แผ่นก็คือมาร์ค7วันได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย